งัวบราซิลนี่มันงามหม่องใดหม่องที่พ่อมักเอานะครับ
บ่มีบ่มีพ่อว่าประเทศน่ะ
มันงามหม่องใดพ่อมักหม่องใดมัน
งามบ่ให้ว่างามหมดซุหม่องงาม
งามหมดสมองครับ
งามหน้างามหูงาม
เป็นหยังพ่อคือบ่เอาแบบ งัวบรามันมาผสม
โอ้ยบ่มักเว้ย
บ่มักก็คือบ่มักเลยแม่นบ่พ่อ
บ่มักไอ้บัก
ครับ
ยอดอาเซียนบักแดงกาฬสินธุ์
แดงกาฬสินธุ์
ทำงานขายไป
ของพ่อที่แดงกาฬสินธุ์
บักยอดอาเซียนมา
ที่ว่าแดงกาฬสินธุ์เกิดอยู่คอกพ่อบ่หรือเป็นคอกงัวมาแต่ไส
เกิดอยู่นี่
โอ้นี่แหละครับพี่น้องต้นกำเนิดของไอ้ แดงกาฬสินธุ์นี่คือคอกของคุณพ่อเพิ่นนี่เด้อครับพี่น้องอันนี้
แม่ไป
ลูกโฮโตหรือลูกบอยอุบลครับตัวนี้
ลูกโต
ลูกโฮโตเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งไอ้ถ้วยของเพิ่นนะครับ เห็นถ้วยรางวัลอยู่นี่นะโอ้เราบ่ธรรมดาแล้วครับพี่น้องนี่ สมพ่อละแหม่คนมักงัวหูนี่นะครับถ้วยรางวัลบ่แม่นหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ อันนี้คือพ่อไปประกวดทั่วประเทศเลยบ่
แม่น
อันนี้มานำเข้ามาจากนอกเลยบ่
แม่น
โอ้อันนี้เป็นของพ่อหรือของผู้ใดครับ
ของพ่อเลยนี่
โอ้นี่นะครับโอ้บ่ธรรมดา
แม่ขาวนั่นลูกบักเล็บพี่โตนี่
โอ้นี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง
บักเล็บพี่โตมันกว้างเขาบัก
บอยวน
ไหววนวันนี้น่ะ
ครับผมโอ้รุ่นนี้มาก่อนบอยวนนี่ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมอำเภอยางตลาดนะครับอยู่ที่บ้านโนนตูมตำบลหนองตอกแป้น ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูวัวนะครับผมแต่เป็นวัวไม่ใช่บราหมันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู วัวฮินดูบราซิลนะครับ ก็คืองัวหูนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเนาะจากกระแสงัวหูที่มีการซื้อขายกัน ถึง5 ล้านนะครับพี่น้องเนาะวันนี้ผมสิพาพี่พ่อน้องว่ามาเบิ่งว่าการที่เพิ่นเลี้ยงงัวหูอยู่นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงมาตะโดนปานใดแล้ววันนี้ช่วงที่มีกระแสงัวหูน่ะมันซาๆลงไปนี่ เพิ่นได้เป็นจังไดครับผู้ที่เลี้ยงงัวหูเนี่ยที่พาพี่พาน้องนี่ไปสอบถามเบิ่งนะครับเนาะพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้คุณพ่ออีหยังครับ
พ่อสวรรค์เลี้ยงพ่อครับ
พ่อสวรรค์เรืองพร เรืองพรอยู่บ้านโนนตุ่มนะครับพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้พอดีผมขี่รถกายมานะพ่อเห็นของพ่อนี่งัวหูมีแต่โตใหญ่ๆเลยครับอันนี้เป็นไอ้งัวฮินดูบราซิลเดือดร้อยได้บ่ครับพ่อ
ครับ
เลือดร้อยทุกตัวเลยบ่ครับอยู่นี่
เลือดร้อยทุกตัว
เลือดร้อยทุกตัวนะครับเนาะอันนี้ฮินดูบราซิลของแท้เลือดร้อยได้ครับพี่น้องบ่แม่นกระทบบ่แม่นหยังนะครับ ร้อยเลยล่ะครับนี่เบิ่งหูเบิ่งหยังนี่ครับพี่น้อง เห็นอยู่นี่ของพ่อนี่มีหลายตัวอยู่นี่แม่นบ่ครับจักตัวครับ
7 ตัวครับ
7 ตัวนะครับพี่น้องเนาะโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับเนาะบัดนี้พ่อได้เลี้ยงงัวฮินดูบราซิลนี่มาโดนปานใดล่ะครับ
ประมาณ 30-40 ปีละ
30-40 ปีเลี้ยงเฉพาะไอ้งัวหูยาวเลยแม่นบ่ครับ
เลี้ยงแต่ว่างัวหูยาว
เอาสมัยนั้นที่มันดังๆเนี่ยพ่อเลี้ยงยุคของพ่อพันธุ์ผู้ใดที่มันดังๆนะครับ
ไอ้เจ้าโฮโตเจ้าบอยอุบล
โฮโตบอยอุบลรุ่นนั้นแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
โอ้ พ่อก็เลี้ยงมาแต่ใดเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
30-40 ปีบัดนี้พ่อเคยเอาพวกไอ้บรามันมาเลี้ยงบ่ครับพ่อได้มาผสมบ่
บ่ได้ว่าสม
บ่ได้เอางัวสายพันธุ์อื่นมาผสมเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
บัดนี้เป็นหยังพ่อคือไอ้ มักเลี้ยงงัวหูงัวฮินดูบราซิลครับเพราะว่าเป็นหยังสาเหตุเอา
ว่ามันเลี้ยงไปมันงามกว่ากันไหมก็ว่าวันไหม้
โอ อันนี้ก็คือว่าเลี้ยงเพราะว่ามัน
เออ
พ่อมักว่ามันงามเนาะครับเนาะเอา
เออ
งัวบราซิลนี่มันงามหม่องใดหม่องที่พ่อมักเอานะครับ
บ่มีพ่อว่ามาที่น่ะ
มันงามหม่องใดพ่อมักหม่องใดมัน
งามบ่ให้ว่างามหมดทุกหม่อง
งามเหมือนสมองครับ
งาม งามหน้างามหูงาม
โอ้มักหน้ามักหูนะครับพ่อ
เอองาม
นี่แหละครับพี่น้อง
มักชิ่งมักหยังไปซั่นล่ะ
ครับ เดี๋ยวพ่อพาเข้าไปข้างในได้บ่ครับเบิ่งได้บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ที่บ้านโนนตุมนะครับ ตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละอันนี้คุณพ่อนี่เพิ่นเลี้ยง ฮินดูบราซิลมาตั้งแต่30-40 ปีเลยนะครับพี่น้องเนาะอันนี้เป็นงัวบราซิลเลือดร้อยเลยครับทั้งหมดเลยนี่พี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งไกลๆกันนะครับ พ่อครับวันนี้ ช่วงนี้นี่พ่อฮู้บ่ว่ากระแสงัวของไอ้งัวบรามันนี่มันมาแฮงคนนิยมเลี้ยงบรามันนะครับแถวบ้านแถวหยังหมู่นี่นะ
อืม
อันนี้แม่นบ่บ้านเฮามีบ่
มีคือกัน
งัวหูนี่เพิ่นเลี้ยงหลายบ่ครับพ่อตอนนี้
เดี๋ยวนี้ว่าหูมีแต่ว่า
มีแต่ของพ่อนี่แม่นบ่โอ้นี่แหละครับพี่น้อง
แม่น ชาวบ้านเฮา
ผมว่าสิไปหาแถวสารคามแถวใดบ่รู้ว่าสิอยู่ที่ไปท้ายหม่องใดนะครับพอดีขับรถมาทางนี้ก็เลยเห็นของคุณพ่อเพิ่นก็เลยขอมาสอบถามให้พี่ให้น้องไปเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง
อืม
บัดนี้จังงัวหูมื้อนี่แหละพ่อ ราคานี่มันอยู่เท่าไหร่ปัจจุบันนี่
ห่วยราคานี่มัน
เอาจังตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับเนาะ
ก็200,000ไปสั่นละ200,000แสนกว่า
แสนกว่า200,000 ตัวนี้จังของพ่อนี่ไอ้ของพ่อนี่บ่ได้เปิดบ่ได้หยังเนาะพ่อเนาะ
เออ บ่แม่น
เลี้ยงไว้ซื่อๆนะครับตอนนี้
มีแม่200,000มีสองสามแม่อยู่
โอ้หมูนี่แม่200,000นี่มี2-3แม่อยู่
เออแม่นั่นแม่นึง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องนี่
อ่า
ส้นสูงนี่ก็100โอ้160กว่าแล้วครับพี่น้องตัวโตเลยล่ะนี่ นะครับเนาะบัดนี้มีผู้มาให้มาหยังราคาล่ะเป็นบ่พ่อนี่หมูนี่
มีเขามาให้บ่เท่าดิ
เพิ่นเข้ามาบ่เซาบ่ครับ
อ่า
โอ้อันนี้มีแต่แม่สูงๆนี่ครับมีตัวแม่จักโตครับพ่ออยู่นี่
แม่วัดอยู่นี่ว่าเจ็ดตัวแม่วัด
ว่า7ตัวตัวแม่หมดบ่ครับ
แม่
ป๊าดนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเห็น แม่ขาวมีจักโตครับผม
เอาครับ แม่ขาวอยู่ตัวนึง
แม่ขาวมีตัวหนึ่งนะครับเนาะ
อืม
นี่แหละครับพี่น้อง บัดนี้ไอ้จังน้ำเชื่อพอมื้อนี้นี่พ่อนี่ไปเอาผสมของฟาร์มใดมาผสมมา
ฟาร์มมันประสิทธิ์ฟาร์ม
ประสิทธิ์ฟาร์มนี่อยู่ไสครับ
อยู่บ้านหนองแปน
โอ้บ้านน้องแปนของไอ้แถวๆทางของใช้นี่บ่
แม่น
หนองแปนกมลาไสยเขตกมลาไสยเนาะครับเนาะ
แม่นผมก็มาใส่
เขตกมลาไสยว่าติดของใช้ฟังทางนี้เด้อครับพี่น้อง
แม่น
นี่แหละครับคุณพ่อเพิ่นก็เล่นงัวหูมาแต่ใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ฮินดูบราซิลนะครับเบิ่งครับพี่น้อง กระแสของงัวหูสิกลับมาคือแบบตะกี้บ่ครับพี่น้องราคาสิแฮงคือสมัยตะกี้บ่ ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แหละครับ บัดนี้ เป็นหยังพ่อคือบ่เอาแบบ งัวบรามันมาผสม
โอ้ยบ่มักเว้ย
บ่มักก็คือบ่มักเลยแม่นบ่พ่อ
บ่มักมัน
บ่มักก็คือบ่เอาบ่ใส่บ่หยังเลยโอ้นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้มัก
บ่เอา บ่เอาบ่เลี้ยงเลย
งัวหูงัวบราซิลนะเพิ่นก็สิใส่ไปเล่นแบบเลือดร้อยจังนี้เลยพี่น้อง บ่เอาอันอื่นมาแกมเลยว่านั่นเถาะครับผมพ่อคุณพ่อเพิ่นว่ามักหูมักหยังมันจังซี่ไหมครับนี่ไหม
มักหูมักขี้มัก ส่วนโตมันน่ะมันขายเหี้ยนทุกเป็นบาวัน
โอ้ซุมบามันนี่คุณพ่อว่านี่มันขายเหียนหรือว่ามันเป็นจังได๋เนี่ยพ่อคือบ่มักมันบามัน
ฮะโอ้ยงัว ฉันค้าขายซื่อเนาะ ผมว่าไหม
<laughs> ครับผม
แม่นบ่
นะครับผม
วันนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
อัน นั้นเราว่าเพิ่นเป็นงัวเนื้องัวแขนขาขายว่าซั่นว่าเราบ่มักครับพี่น้องถ้างัวงามนี่ต้องแบบนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นนี่มันงัวเลี้ยงงัว
นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ในมุมมองของคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะนี่แหละ
ในตลาดตีตลาดเนาะ
นี่แหละครับ ปัจจุบันนี่คนบ่ใครเลี้ยงนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ ตอนนี้คุณพ่อนี่เพิ่นก็ยังเลี้ยงมาแต่ใดนะครับพี่น้องเนาะ
หัวเลี้ยง
บัดนี้พ่อครับบัดจังตัวผู้นี่คุณพ่อขายออกไปมันบ่คันมีตัวผู้
ตัวผู้
แม่นครับคือบ่เห็น
ก็ขายคือกัน
ขายคือกันเนาะครับเนาะ
เลี้ยงพ่อพันธุ์บ่มีบ่หลายตัวเด้อพ่อพันธุ์
พ่อก็มีพ่อพันธุ์บ่ตัวนี้มีบ่ครับ
บ่มี
ตะกี้โอ้ตะกี้เอาเป็นพ่อพันธุ์เลยบ่ครับ
ใส่พ่อพันธุ์ลูกกัน บักไอ้
ลูก
ลูกกันเนี่ยล่ะบัก โคโต
โฮโตโอ้
ลูกโคโตลูกบักใบลูก
ลูกโฮโตลูกบอยอุบลพุ่นพ่อมีถ้วยมีหยัง
บักใบ ลูกบักไงสุพรรณอยู่นี่มีหมดเลยพ่อพันธุ์
พ่อ เห็นมีถ้วยนี่พ่อไปได้ถ้วยมาแต่ไสมางานอีหยังครับประกวดบ่
โอ้ยงานทุกเว
ฮะ
ทุกงานงานให้ประกวด
โอ้เล่นแบบไปประกวดพุ่นบ่ครับนี่
แม่น
โอ้คุณพ่อที่เพิ่นเล่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งตรงนี้เนาะ เห็นถ้วยอยู่นี่หลายๆนี่ครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดาตัวนี้เราเล่นงัวหูมาแต่ใดล่ะก็คือไปแบบ
ไปเบิดตลาดภาคกลางมีงานประกวด
โอ
ไปว่าเด้อ้ว่าแม่ไป
อันนี้ลูกโฮโตหรือลูกบอยอุบลครับตัวนี้
ลูกโต
ลูกโฮโตเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งไอ้ถ้วยของเพิ่นนะครับ เห็นถ้วยรางวัลอยู่นี่นะโอ้เราบ่ธรรมดาแล้วครับพี่น้องนี่ สมพ่อละแม่คนมักงัวหูนี่นะครับถ้วยรางวัลบ่แม่นหน่อยเด้ครับพี่น้องนี่อันนี้คือพ่อไปประกวดทั่วประเทศเลยบ่
แม่น
โอ้
ออกภาคกลางไปว่าเราภาคอีสานไปเบิด
ภาคอีสานไปเบิด
ภาคกลางก็ไป
ภาคกลางภาคหยังก็ไปเนาะพ่อเนาะ
เมื่อนั้นไม่ได้ลูกว่านอกก็ได้เลย
โอ้ท่านนี่ก็มีรูปบ่พ่อผมบ่เห็น โอ้อันนี้เป็นไอ้งัวหูนี่เป็นลูกงัวนอกเลยบ่พ่อนี่
ลูกว่านอกโดยเฉพาะเลยเกิดมาจากนอกเลยที่สุดนี่
อันนี้มานำเข้ามาจากนอกเลยบ่โอ้อันนี้เป็นของพ่อหรือของผู้ใดครับ
แม่น ของพ่อเลยนี่
โอ้นี่นะครับโอ้บ่ธรรมดา
แม่ขาวนั่นลูกบักเล็บพิโตนี่
โอ้นี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง
บักเล็บพิโตมันกว้างเขาบัก
บอยวน
ไหววนวันนี้น่ะ
ครับผมโอ้รุ่นนี้มาก่อนบอยวนนี่ครับพี่น้องนี่
พูดแล้ว
นี่เป็นงัวนอกเลยนะครับนี่งัวนอกน้ำเขาเลยนะครับนี่
แล้วลูกบักสลอกสลุยมันมีพันลูกมันน่ะ
ครับโอ้แต่ว่าสายงัวหูของแท้นี่ครับเป็นพี่น้องนี่
สลุยบัก ฮิต
ครับ
12ฮิต55มีวัดลูกมันอยู่นี่ทุกคนนี่
แต่อยู่นี่ตัวแสดงว่าไม่แสดงว่าอยู่นี่ก็มีตัวดังๆนะครับตะกี้เห็นบ่
แม่นี่ถ้าตัวดังนี่ถ้าลูกพุ่นรุ่นบอกว่าฮิต 55ฮิต 12พุ่นแล้ว
ครับ บัดนี้ โอ้บัดนี้พ่อไปประกวดนี่ได้รางวัลไอ้มีชนะที่หนึ่ง
ม
หลายบ่หลายี หลายบ่ครับพ่อ
หลายคือกัน
หลายคือกันนะครับเนาะ โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ของไอ้ได้รางวัลใหญ่สุดนี่คือของเฮานี่ระดับใดครับพ่อ
แล้ววันที่หนึ่งคนแล้วจำไหม
ได้แชมป์อันใด ที่หนึ่ง ได้แชมป์เนาะครับเนาะ
จำคนที่หนึ่งที่สองนี่แหละ
บ่ไอ้คือ หมายถึงแชมป์ระดับของจังหวัดหรือระดับภาคหรือ
จำแล้วจังหวัดนี่ละ
โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งคอกไปนำเนาะนี่ แหละครับลักษณะของคอกของคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะ
ตะกี้มันมีรถหกล้อตัว
รถหกล้อใส่งัวใส่หยังไปประกวดนี่บ่โอ
แม่น รถหกล้อ้รถปิกอัพอีกน้ำคนอีกสองสาม
<laughs> โอ้แสดงว่าบ่ธรรมดาครับเป็นฟาร์มที่ยิ่งใหญ่มาก่อนแหละครับตัวนี้คิดว่าเนาะ
ปิกอัพ 115แรงเลย
ครับ
รุ่นเก่ารุ่นอีซูซุรุ่นเก่า
เดี๋ยวสิพาพี่พน้องยางเมืองอ้อมคอกทางนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับผม มีแต่ตัวแม่เหมือนที่ครับอยู่ในคอกของเพิ่นนี่ นะ นี่แหละครับผม เพราะอันนี้เขาขอไปในคอกได้บ่ตัวนี้
เอ้ย
เดี๋ยวสิพาพี่พน้องเขาไปเบิ่ง ในคอกนี่นะครับพี่น้องเนาะ โอ้ อันนี้ลูกของแม่ได้ครับนี่
อันนี้ว่า สื่อว่าตัว
โอ้นี่งัวซื้อมาเนาะครับเนาะ พ่อได้มาจากทางไหนครับพ่อนี่
จะไปละวันเท่านี้ละ
แถวบ้านเฮานี่นะครับนี่พี่น้องนี่ อันนี้ตัวแม่อายุหลายปานใดแล้วครับพ่อจักเดือนแล้วนี่
ประมาณ8 เดือน
อันนี้งัวประมาณ8 เดือนนะครับพี่น้องบ่ทันพ่อปีนี้แต่ว่ามันโตใหญ่โตสูงมากครับนี่ อันนี้งัวหูอยู่นี่ของพ่อเพิ่นนี่เป็นงัว ฮินดูบราซิลแบบเลือดร้อยทุกตัวเลยนะครับพี่น้อง ก็คือเรามักสายนี่เราเล่นสายนี่เอางัวอื่นมาปนบ่เอาแล้วว่า นี่นะครับบ่เลี้ยงเพิ่นว่าไอ้ตามที่ผมพูดคุยนะครับเนาะ แล้วว่างัวไอ้ฮินดูบราซิลนี่เป็นงัวที่งามครับพี่น้องหน้างามหูงามแล้วก็สูงใหญ่ครับแต่ถ้าเป็นบรามันนี่เป็นงัวแขนขาขายแล้วเราบ่มักว่าซั่นว่า โอ้แต่ว่าก็งามอีหลีเด้ครับสีนี่แดงเข้มๆเลยนะครับพี่น้องเนาะ สีแดงเข้มเบิ่งหางก็ยาวเด้อครับพี่น้องเบิ่ง
นี่
หางยาวเบิ่งเม็ดสีเบิ่งหยัง
มัน
นี่แดง
สีแดงมันมาแล้วก็สมัยนี้
แม่นครับสีแดงนี่โอ้สุดๆเลยครับนี่นี่แหละครับวัวหูฮินดูบราซิลของแท้ครับพี่น้องนี่แหละหูยาวๆพุ่นเนี่ยกายปากเป็นฝ่ามือพุ่นล่ะครับพี่น้องพุ่น
ไอ้ปัก
ครับ
ยอดอาเซียนบักแดงกาฬสินธุ์
แดงกาฬสินธุ์
ทำงานขายไป
ของพ่อติแดงกาฬสินธุ์
บักยอดอาเซียนมั้ย
โอ้ไอยอดอาเซียน
แม่น
ยอดอาเซียนกับแดงกาฬสินธุ์ตะกี้กับยุคอกนี่บ่ครับ
แม่นอยู่ห้องนี้
โอ้นี่นะครับพี่น้องแดงกาฬสินธุ์นี่ครับพี่น้อง ตะกี้กับยุคอกของพ่อเพิ่นนี่แหละครับผม
บักแดงเป็นไอ้บัก
แดงยอดอาเซียน
ยอดอาเซียนเป็นน้อง
โอ้นะครับพี่น้อง
สองไร่นี่เป็นลูกบัก ลูกตัวรัก
โอ้แดงกาฬสินธุ์กับไอ้เจ้าอาเซียนนี่เป็นลูกของเจ้ารัก
แม่น
บัดนี้ของไอ้ ที่ว่าแดงกาฬสินธุ์เกิดอยู่คอกพ่อว่าหรือเป็นคอกงัวมาแต่ไส
เกิดอยู่นี่
แดงกาฬสินธุ์เป็นงัวจากคอกของพ่อเลยป่ะครับกับเจ้าอาเซียนเนี่ยนะโอ้นี่แหละครับพี่น้องต้นกำเนิดของไอ้
แม่น เออ
แดงกาฬสินธุ์นี่คือคอกของคุณพ่อเพิ่นนี่เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่พน้องเบิ่งตัวน้อยท่านนี้ตัวน้อยนี่จักเดือนแล้วครับพ่อ
ประมาณ4 เดือน
ตัวนี้ประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องอันนี้ออก
งัวกำพร้าเด้
อันนี้งัวกำพร้าเนาะพี่น้องเนาะนี่
แม่มันตาย
โอ้แม่มันตายนี่4 เดือนนะครับพี่น้องนี่นะครับอันนี้พ่อได้มาแตะดนไหมครับนี่
ห่วยตัดโดนแล้วงัวเกิดอยู่กับนี่นี่
โอ้เกิดอยู่นี่นะครับเนาะเอา
ลูกว่ามาริโอนี่
ลูกมาริโอนะครับพี่น้องตัวนี้ ลูกมาริโอนะครับนี่
งัวกำพร้า
นะครับ โอ้เห็นงัวหูเต็มๆเลยพี่น้องงัวหูเต็มคอกหูทั้งคอกครับพี่น้องเนาะ นี่ ปาดหูไม่ขนาดเดียววะ นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ประเดี๋ยวพาเบื้องตัวนี้นะครับเพราะ ตัวนี้นี่ โอ้หุ่นใหญ่ครับตัวนี้ได้ลูกยักษ์โตแล้วครับนี่
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอันนี้ผสมไปครับอยู่ในท้องนี่
ผสมแล้ว
ผสมไอ้ท้องยักเดือนแล้วครับ
ประมาณ2 เดือน 3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนผสมกับของไอ้น้ำเชื่อพ่อได้ครับนี่
มาริโอ
นี่ผสมมาริโอไว้นะครับพี่น้องนี่ของพ่อเพิ่นนี่มีแต่งัวหูเลยนะครับอยู่ในนี่เบิ้งคักๆครับพี่น้องนี่ นี่นะครับพี่น้องวันนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องนี่ มาเบิ่งคุณพ่อนะครับเนาะเอาหญ้าให้รอบแรงนะครับวันนี้ อันนี้จากที่ผมสอบถามนะครับพี่น้องหญ้านี่เราไม่ได้ปลูกนะครับก็คือเราไปหาเกี่ยวน้ำกันแท้น้ำไอ้น้ำสวนน้ำอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
น้ำตรงหน้าตรงหน้า
น้ำตรงน้านี่แหละครับพี่น้อง
ตรงหน้าเฮานี่ละ
นี่นะครับ บัดนี้ยามมื้อเว้นนี่ก็เอาไว้ออกไปล่ามข้างนอกบ่พ่อ โอ้เอาไปไว้สวนนะครับยามมื้อเว้นนะครับเนาะเอาไปแต่เช้าพุ่นละนี่ตอนแลงช่วง4 โมงกว่าๆ5 โมงนี่ก็สิเอาเข้าคอกเอาหญ้าให้กินครับผม นี่แหละครับผม นี่อันนี้ห้างหญ้านะครับพี่น้องเนาะ ให้หญ้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวใส่ห้างไว้ยังซี่แหละครับพี่น้อง นี่
มาเอา เร็ว
สังเกตว่าคอกหนึ่งของพ่อนี่จะมีห้างหญ้าอยู่2 อันนะครับ นะครับเนาะ นี่รางให้หญ้าครับผม รอบเช้านี่เขาเอามากินข้างนอกอย่างเดียวเลยมันบ่พ่อ
แม่น
ให้เฉพาะรอบแรกนะครับเนาะ
แล้วรอบแรก เช้ารอบเช้าเราไปกินนอก
บัดนี้พวกไอ้นอกจากหญ้าแล้วนี่เขาให้ห้ำให้หยังอยู่มันบ่ครับ
อย่างเงี้ย
ให้ห้ำนี่ก็ให้แน่นบ่ครับห้ำนี่ให้ตอนไหนครับพ่อ
ว่า ตอนเช้า ตอนแรกไงด้วยกัน
โอ้หลังไอ้ให้หญ้าแล้วก็สิให้ห้ำคือกันแม่นบ่ครับ
แม่น
รอบเช้าก็ให้ห้ำคือกันนะครับพี่น้อง
ไงหยาคือกันนี่ละ
นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้เนาะ นี่แหละครับ คอกนี่ก็คือต้นกำเนิดของแดงกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนี่เกิดอยู่คอกนี่แหละครับของแดงกาฬสินธุ์ของเพิ่นสิรินงัวหูฮินดูบราซิลเลยนะครับพี่น้องนี่ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็ที่มี งัว ทั้งสีแดงนะครับแล้วก็สีขาวนะครับ ทั้งสีขาวนี่ก็เกิดเป็นงัวคอกลูกคอกนี่บ่พ่อ ตัว
ลูกว่าแม่
โอ้ตัวนี้ก็ลูกคอกเด้อครับพี่น้องนี่ เนาะอันนี้เพิ่นมาเปิดนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้ครับพี่น้องนี่มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆนะครับเบิ่งหูเบิ่งหยังครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง
เปิดว่าเป็นว่าหมักแนวแล้ว
<laughs>
เป็นอย่างก็แนวนี้ล่ะ
เล่นแต่แนวนี้เนาะพ่อเนาะ โอ้นี่แหละครับ บ่แน่ที่พี่น้องงัวหูกระแสนี่ อาจจะกลับมาก็ได้เด้ครับนี่
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องมันกลับมาแล้วคุณพ่อเพิ่นว่า
เข้ามาแล้วเราก็หูน่ะ
อันนี้อยู่นี่ของเพิ่นนี่มี7ตัวนะครับพี่น้องมีแต่ตัวแม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ปกติผมสิเห็นงัวหูตัวจอยๆเนาะอันนี้มันบ่แม่นแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละการให้หญ้ารอบเย็นครับ นี่ ตัวนวลนี่มันไหนมีท้องมีหยังไปพอ
มันออกเย็นนาน
โอ้เดือนหน้าที่คลอดเด้อครับพี่น้อง ตัวนวลนี่ นะครับเนาะ
ออกมาอยู่
ท้องมาริโอคือกันบ่ครับนี่
งาน
โอ้ โอ้นี่พี่น้องคนมักอันนี้ก็มักคักอีหลีเนาะครับเนาะ ก็คือจังผู้เล่นไก่เล่นหยังนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนั้นคือบอกมากินล่ะ
มาแล้วนะ
<laughs>
มันยานเจ้าก็
มันย่านตื่นคนใหม่ครับพี่น้อง สังเกตล้างให้หญ้าของเพิ่นเนี่ยก็สิมีทั้งไอ้ข้างในข้างนอกนะครับแล้วแต่มันที่อยากกินอยู่หม่องใดนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละครับหญ้าก็ยามมื้อแลงก็สิล่อหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้พ่อเกี่ยวเองผู้เดียวเลยบ่ครับนี่
งาน
ป๊าดพี่น้อง นี่แหละครับผม
เจ้าไอ้กินอยู่หน้าก็สำคัญนี่ดิ
ยามเว้นกับอยู่หน้าก็ทำกันนี่แม่นบ่ครับพ่อไฟ
งาน อยู่หน้าก็
อันนี้เฉพาะรอบแรกมันบ่นี่
ว่าแรก
โอ้นี่เฉพาะรอบแรกนะครับรอบนึงนี่นะครับเนาะ นี่แหละครับตำนานวัวหูอยู่ที่นี่ครับพี่น้องอันนี้คือต้นกำเนิดของ แดงกาฬสินธุ์นะครับเนาะกับ <coughs> ยอดอาเซียนนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่จากคอกของคุณพ่อเพิ่นนะครับอันนี้ก็อยู่บ้านโนนตูมตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัด
พ่อสวรรค์เลี้ยงพ่อนะ
กาฬสินธุ์พ่อสวรรค์เรืองพรนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง พ่อสวรรค์เรืองพรนะครับนี่ นี่แหละครับผม โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ไหมครับ จังไดคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะถ้าผู้ใดมีงัวหู หรือว่า มีคนที่กำลังเลี้ยงงัวหูอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องเนาะกะ
อย่าขายใจมาเลย
แช ทมาได้เด้อครับพี่น้องผมว่าสิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมชมแนวทางการเลี้ยงของเพิ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ